สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาปลูกผักในกระถางสไตล์คนเมืองแบบง่ายๆนะครับผมครับคลิปนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับเจ้านี่นะครับผักบุ้งอ่อนผักบุ้งงอกนั่นเองนะครับผมครับซึ่งผักบุ้งงอกนะครับผมได้ทำไปประมาณ2คลิปแล้วนะครับคลิปแรกก็คือการปลูกผักบุ้งงอกนะครับแบบใช้ดินนะครับแล้วก็คลิปที่2นะครับการปลูกผักบุ้งงอกแบบไม่ใช้ดินนะครับคือใช้ผ้าขนหนูแทนนะครับคลิปนี้นะครับผมก็เลยเอามา mix กันนะครับเพื่อให้เกิดข้อดีของทั้ง2อย่างนะครับทั้งใช้ดินและก็ใช้ผ้านะครับการใช้ดินนะครับก็คือผักบุ้งงอกของเรานะครับจะได้รับแร่ธาตุนะครับจากดินนะครับจะทำให้ต้นอวบสวยนะครับแล้วก็แบบผ้านะครับต้นจะไม่อวบเท่าแบบใช้ดินนะครับแต่สามารถทำได้ง่ายนะครับเวลาเก็บเกี่ยวนะครับเวลาถอนเนี่ยจะสามารถทำได้ง่ายครับถ้าเป็นแบบดินจะต้องใช้มีดที่คมๆครับตัดนะครับแล้วก็รากเขาจะติดอยู่กับดินนะครับเวลาเอาดินที่เราเพาะผักบุ้งแล้วนะครับจะมีรากติดอยู่นะครับถ้าแบบใช้ดินเนาะ ก็คือตัดแล้วจะมีรากของผักบุ้งติดเต็มอยู่นะครับก็เวลาเอาไปใช้งานต่อนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมและนี่ก็คือนะครับอุปกรณ์ในการเพาะผักบุ้งงอกนะครับคลิปนี้ผมจะเพาะแบบละเอียดเลยนะครับแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับผมมาดูกันเลยว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือ เมล็ดผักบุ้งจีนนะครับเป็นพันธุ์ไหนก็ได้นะครับที่ท่านหาซื้อได้ง่ายๆนะครับอันนี้ผมซื้อมาประมาณเท่าไหร่วะ ตอนคลิปแรกนะครับผมซื้อถุงหนึ่งอ่ะถุงละ1กิโลนะครับ90 บาทนะครับตอนนี้ขึ้นมา160นะครับ ไม่แน่อาจจะขึ้นอีกหรือยังนะครับ <laughs> จะเทลงไปใน แก้วที่มีน้ำนะครับนี่ ก็คือภาชนะอันนี้เอาไว้ล้างนะครับผม ให้มันล้นลงมาเลยไม่เป็นไร เม็ดไหนลอยเราก็เททิ้งไปนะครับ ล้างเมล็ดกันนะครับประมาณนี้นะครับผมจะทำแค่ประมาณนี้พอนะครับแค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับผม สำหรับ1ถาดนะครับล้างเมล็ดออกก่อนนะครับ นี่ครับ เทน้ำออกนะครับแล้วก็เทน้ำใส่ให้เต็มเลยนะครับเผื่อเมล็ดเขาพองนะครับน้ำจะได้ไม่เหือดนะครับเทให้เต็มเลยนะครับ ก็แช่ไว้อย่างนี้นะครับ1คืนนะครับ แช่ไว้1คืนนะครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ1คืนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำขั้นตอนต่อไปกันครับ ครับผมและนี่ก็คือครับเมล็ดผักบุ้งนะครับที่แช่น้ำมาแล้วนะครับ1คืนนะครับ ก็จะมีรากงอกออกมานะครับ บางเมล็ดเนาะบางเมล็ดก็ยังไม่งอกนะครับ ครับหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการเอาลงถาดนะครับ นี่ก็คือถาดเพาะผักบุ้งนะครับ หรือถาดอะไรก็ได้ เป็นถาดธรรมดา <laughs> ถาดอย่างนี้ก็ได้ครับ20 บาทอันนี้ผมจะทำเยอะหน่อยนะครับก็เลยใช้ถาดแบบนี้เนาะ จะเจาะรูหรือไม่เจาะก็ได้นะครับถาดแล้วแต่นะครับอุปกรณ์ก็จะมีถาดนะครับแล้วก็มีดินนะครับเนื่องจากผมแช่เมล็ดผักบุ้งไว้ซะเยอะนะครับก็เลยต้องใช้ถาดใหญ่นะครับ แล้วก็ดินนะครับ เป็นดินเพาะกล้าหรือว่าดินปลูกถุงอะไรก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับถาดนะครับ วัสดุในการเพาะนะครับ ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรานะครับ เทดินลงไปนะครับ <coughs> เกลี่ยดินให้ทั่วนะครับ ผมจะไม่ใช้ดินเยอะนะครับ วิธีนี้ก็คือจะ ทดลองว่าต้นผักบุ้งจะอวบกว่าแบบใช้ผ้าธรรมดาหรือเปล่า คลิปที่แล้วก็คือผม ใช้แค่ผ้านะครับ ผมคิดว่าวิธีนี้จะทำให้ผักบุ้งอวบนะครับ เพราะว่าได้รับ สารอาหารจากดินนะครับ เมื่อเราเกลี่ยดินเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นผ้านะครับ เป็นผ้าอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมซักแล้วนะ มันจีมันขี้เหร่เฉยๆ ซักน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ตากแดดไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้สะอาดนิดนึงนะครับ เพราะว่า นี่ ถ้าไม่สะอาดแล้วจะเป็นเชื้อรานะครับ ใช้เป็นผ้าขนหนูธรรมดาหรือว่าผ้ากระสอบป่านก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตะข่ายก็ได้นะ ผมว่า นี่นะครับ ใส่ผ้าเพื่อว่าเวลาเก็บผลผลิตนะครับ จะสามารถทำได้ง่ายนะครับ ถ้าใส่แต่ดินเลยเนี่ย เวลาตัดทำยากนะครับ แล้วเราก็โรยเมล็ดผักบุ้งเลยครับ เทน้ำลงไปเลยเนาะ โรยเลย เราจะเกลี่ยง่ายด้วยนะครับ ถ้าใช้ผ้าเนาะ แต่ถ้าเป็นดินก็จะยากนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะ <laughs> ผมว่าง่ายมาก เพราะผักบุ้งงอก อันนี้จะลองทำวิธีที่ มีคนคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ผมว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาลองทำดู เกลี่ยเมล็ดนะครับ ให้ทั่วๆนะครับ ผ้าแล้วก็ ถ้าเราใช้เสร็จครั้งนี้นะครับ เราก็สามารถซักใช้ซ้ำได้นะครับ ดินเราก็ใช้ซ้ำได้นะครับ ตากให้แห้ง ขยำขยำตากให้แห้งแล้วก็เอามาใช้ซ้ำได้นะครับ ดิน อย่าให้เม็ดเขาขี่กันนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับ ก็จะพรมน้ำนะครับผม เอาให้เปียกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพรมน้ำแป๊บ พรมน้ำนะครับ มันใช้ shower หรือฝักบัวนะครับผม เมล็ดเขาจะได้ไม่กระเด็นกระดอนนะครับ โอเคครับ เปียกแล้วนะครับ ต่อไปก็หาถาดมาทับนะครับ ต้องทับถาดนะครับ หาถาด อีกถาดหนึ่งนะครับ ที่ขนาดพอดีกันนะครับ มาทับไปนะครับผม ทับไว้เพื่อนะครับ ให้เขางอกแบบสม่ำเสมอนะครับ ไม่ให้รากลอยนั่นเองนะครับ พอเขางอกขึ้นมานะครับ เขาก็จะชนถาดตัวข้างบนนะครับผม เดี๋ยวทุกเมล็ดงอกมาก็จะ สม่ำเสมอสวยงามนะครับผม ยังไม่ต้องเอาออกนะครับ ทับถาดไว้จนกว่าเขาจะดันถาดขึ้นมาเองครับ ถึงจะยกถาดออกเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวหาอะไรหนักๆทับนิดนึง ครับ หลังจากทับถาดเสร็จนะครับ ก็จะคลุมแสงนะครับผม ผมจะใช้เป็นถุงดำแล้วกันนะครับ คลุมเลย หรือว่าใครมีกล่องมีอะไรก็สามารถนำมาครอบได้นะครับ หรือว่ามีห้องที่มืดๆนะครับ มืดสนิทมากๆนะครับ ก็เอาไปตั้งไว้ในห้องเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่คลุมไว้แล้วไม่ได้รดน้ำนะครับ คลุมไว้แล้วก็ต้องมาเปิดรดน้ำเช้าเย็นนะครับ แล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิม ถาดก็ทับไว้เหมือนเดิมจนกว่าเขาจะดันถาดขึ้นมานะครับผม นะครับ คุมแบบง่ายๆอย่างนี้เลย สำคัญมากนะครับอย่าให้แสงลอดเข้าไปนะครับ ถ้าแสงลอดเข้าไปแล้ว ต้นเขาจะไม่ขาวแล้วก็ไม่สูงไม่อวบด้วยนะครับผม เนี่ยคุมแสงเสร็จแล้วครับผมก็คุมแสงไว้เลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมาเปิดออกรดน้ำตอนเย็นอีกทีนึงนะครับเช้าเย็นอย่างนี้นะครับทุกวันนะครับจนครบ7วันนะครับจนถึงวันเก็บเกี่ยวนะครับอันนี้คือเอาออกจากถุงดำเมื่อกี้นะครับผมก็จะเปิดออกนะครับเพื่อมา พรมน้ำนะครับ ตอนเช้านะครับวันที่2ครับนี่ครับอย่างที่เห็นครับงอกออกมาแล้วนะครับผม <coughs> บางเมล็ดก็งอกแล้วนะครับ ผมก็จะพรมน้ำนะครับ เอาให้เปียกไปเลยครับผม โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะทับถาดต่อนะครับ พรมน้ำเสร็จนะครับก็ทับถาดต่อเลย ทับไว้นะครับแล้วก็คุม ถุงดำไว้เหมือนเดิมนะครับคุมแสงไว้เหมือนเดิม ถ้าไหนที่มีกล่องมีอะไรก็สามารถเอาไปคุมได้นะครับ ทีนี้ผมไม่มีกล่องใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ก็เลยใช้บริการถุงดำไปแล้วกันนะครับ คุมให้มิดนะครับสำคัญมากนะครับการคุมแสง โอเคครับ ก็จะคุมไว้อย่างนี้นะครับอีก1วันตอนเย็นก็จะเปิดรดน้ำอีกรอบนึงนะครับผมทำอย่างนี้นะครับจนกว่าจะครบ7วันนะครับเอ้ย6วันนะครับวันที่7ก็เปิดออกมาได้นะครับผม โอเคมาอัปเดตกันต่อครับ ครับแล้วนี่ก็คือผักบุ้งงอกนะครับวันที่3นะครับจะเปิดออกมารดน้ำนะครับ โอเค ยกถาดออกเลยนะครับ โอ้ งอกแล้วนะครับผม เห็นไหม วันที่3งอกเต็มเลยนะครับรดน้ำเลยนะครับ เปียกเลย โอเคครับวันที่3นะครับก็ ทับถาดไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยให้เขาดันขึ้นมาเองนะแล้วก็คุมแสงไว้เหมือนเดิมครับผม ดึงขึ้นมาหน่อยนะครับเผื่อเขาดันถาดขึ้นมาเขาจะได้มีพื้นที่นะครับ คุมแสงให้มิดนะครับเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับง่ายมากๆครับขั้นตอนมีแค่นี้เอง เปิด พรมน้ำปิดเปิดพรมน้ำปิดนะครับ โอเคเรามาดูวันที่4กันครับครับผมนี่เป็นผักบุ้งงอกนะครับวันที่4นะครับผมก็จะมาเปิดรดน้ำนะครับมาดูว่า วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ นะครับจะสังเกตได้ว่านะครับเห็นไหมถาดเริ่มลอยขึ้นนะครับ เนี่ยเขาจะดันถาดลอยขึ้นเองนะครับเนี่ยขนาดเอาทับไว้อย่างหนักนะ นี่นะครับก็จะงอกมาอย่างนี้เลยนะครับวันที่4นะครับโอ้ย นี่ครับต้นก็จะสูงขึ้นนะครับประมาณนี้ อันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับ ก็ยังคลุมแสงไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมารดน้ำนะครับ ครับทำการรดน้ำนะครับผม ให้เปียกเลยนะครับ เปียกชุ่มไปเลยเราทับถาดเพราะว่าให้เขาขึ้นเสมอกันนะครับจะได้สวยๆเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับผมก็จะเลิกทับถาดแล้วนะครับเนื่องจากเขายังไม่ โตเท่าไหร่นะครับผมจะเอาความไว้ลายนี้นะที่จริงเลือกทับเลยก็ได้นะครับไม่ต้องทับถาดนะครับตอนนี้ผมจะให้เขาขึ้นมาชนอันนี้เพื่อที่จะ ให้เขาต้นเท่ากันนะครับ จะได้สวยๆเนาะ เราก็คุมแสงไว้เหมือนเดิมนะครับที่จริง ไม่ต้องทับถาดแล้วนะครับ เปิดถาดออกเลยได้นะครับแต่ต้องคุมแสงไว้เหมือนเดิมนะครับคุมให้มิดเหมือนเดิม ถ้ามีแสงลอดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ตัวของผักบุ้งอ่อนนะครับ เขาจะสังเคราะห์แสงทันทีนะครับเขาจะเป็นสีเขียวเลยนะครับไม่ขาว โอเคมาดูวันที่ 5 พรุ่งนี้กันครับรดน้ำเหมือนเดิมนะครับ มาเลยนะครับโอ้นี่ครับดูคลุมแสงให้มิดนะครับ สำคัญคือการคลุมแสงนะครับให้มิดเลย ดันถาดขึ้นมาลอยเลยนะครับผม เราทับถาดนะครับนี่สังเกตได้ว่าเขาจะขึ้นแบบเสมอกันนะครับสวยงามนะครับผม ก็รดน้ำนะครับ ปกติ ใช้น้ำเบาๆนะครับรดน้ำเบาๆนะครับรดแรงเดี๋ยวต้นเขาจะเอียงแล้วก็งอโอนเอ็นได้นะครับ แล้วก็คลุมแสงไว้เหมือนเดิมนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ใครมีกล่องนะครับสำหรับคลุมแสงจะดีมากนะครับกล่องครอบไว้เลยนะครับอันนี้ผมไม่มีนะก็เลยใช้วิธีแบบนี้แหละคลุมแบบถุงดำนะครับ ง่ายๆไปเลย จะต้องระวังนะครับอย่าให้พลาสติก อันนี้ ลงมาทับ ผักบุ้งของเรานะครับ จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่มี เป็นกล่องทำหลวมๆไว้นะครับเดี๋ยวเขาจะดันพลาสติกขึ้นมาเองนะครับ ดันถุงดำของเราขึ้นมาเอง ก็คลุมไว้อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูวันที่ 6 กัน
ครับวันนี้วันที่ 6 นะครับ ผมก็จะมาเปิดดูนะครับ เมื่อคืนเจอพายุไปนะครับ หนักมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม หักหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับ เช้านี้ โอ้นี่โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ ค่อยเปิด <laughs> เพราะว่าถุงเปียกน้ำแล้วหนักอาจจะกดให้ราก บุ้งงอกของเราล้มได้นะครับ ที่ 6 ครับผม ถือว่าโอเคนะครับผมใบก็เริ่มจะเขียวแล้วเพราะว่าถุงดำผมคลุมแบบ ชั้นเดียวนะครับถุงอาจจะมีแสงลอดเข้าไปนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยทึบมากเท่าไหร่นะครับ ใครจะคลุมต่อก็ได้นะครับเป็นวันที่7ก็ได้นะแต่อันนี้ผมพอใจแล้ว ผมจะปล่อยให้ใบเขียวนะครับวันนี้ก็เอาตั้งไว้ข้างนอกได้เลยนะครับไม่ต้องคลุมนะครับเอาไว้ในร่มนะครับไม่ต้องเอาไปถึงกับขั้นแบบโดนแดดนะครับ เอาตั้งไว้ในร่มเฉยๆนะครับเขาก็จะเขียวแล้วนะครับ ไม่เกินครึ่งวันนะครับเขียวเพราะว่าใบเขาสังเคราะห์แสงนะครับอันนี้ถ้าอยู่ในถุงดำก็ เขาจะยังสังเคราะห์แสงได้ไม่เต็มที่นะครับ เราจะเพิ่มสารอาหารให้กับอันนี้ของเราด้วยการเติมคลอโรฟิลเข้าไปนะครับ คลอโรฟิลก็เป็นคลอโรฟิลธรรมชาตินะครับเขาก็สังเคราะห์แสงเองนะครับ
นี่นะครับอายุ7วันนะครับผมเขาก็จะเขียวอย่างนี้เลยนะครับถ้าเราไม่คุมแสงนะครับเขาก็จะเขียวประมาณนี้ครับนี่ถ้าใครไม่ชอบเขียวนะครับก็ไม่ต้อง เอา ออกจากการคลุมแสงนะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะมาเก็บให้ดูนะครับว่าวิธีการเก็บจะยังไงนะครับ
ครับผมเราก็จะมาเก็บกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ก็ผมจะทำไว้2ชั้นนะครับอันข้างบนนี้เป็นผ้านะครับข้างล่างก็เป็นดินนะครับนี่ รากเขาก็จะเป็นแค่รากฝอยนะครับลงมาเกาะที่ดินเนาะ ปกติถ้าปลูกใส่ดินเลยเนี่ยไอ้ต้นของเขานะครับจะอยู่ฝังอยู่กับดินเลยนะครับต้นอวบสวยนะครับตั้งตรงดีนะครับก่อนเก็บนะครับผมแนะนำนะครับ ก็คือ ให้พรมน้ำก่อนนะครับให้เปียกเลยนะครับผมเนี่ย แล้วก็เมล็ดที่ติดอยู่อย่างเงี้ยครับจะสามารถเก็บออกได้ง่ายนะครับปัดๆเนี่ยก็ออกนะครับถ้าไม่พรมน้ำนะครับเมล็ดไอ้อย่างเงี้ยของเขาหน่อยจะแข็งนะครับแล้วก็ดึงออกทำให้ใบขาดนะครับแล้วก็เก็บออกได้ยากเลยครับอันนี้เราก็สามารถดึงออกได้แบบง่ายๆเลยนะครับพรมน้ำให้เปียกเลยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ประมาณ 2-3 นาทีนะครับแล้วค่อยมา เก็บนะครับเราจะสามารถดึงอันนี้ออกได้ง่ายๆนะครับผมสำหรับการเก็บนะครับก็ทำได้ง่ายๆนะครับผม ก็คือดึงออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องใช้มีดตัดเหมือนปลูกใส่ดินนะครับนี่ ดึงอย่างนี้เลยนะครับ ง่ายไหม เนี่ยครับ ถอนได้ง่ายมากนะครับ ครับผมจะลำบากตรงนี้แหละครับ <laughs> ปลูกก็ง่ายครับแต่ลำบากตรงเก็บอันนี้แหละ ขี้เกียจเก็บนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับเมนู อาหารญี่ปุ่นนะครับต้มมาม่านะครับ <laughs> ผัดก็ได้นะครับผัดก็อร่อยนะครับผัดน้ำมันหอย หรือว่าจะลวกกินเอาไปกินกับจิ้มจุ่มนะครับอร่อยมาก โอเคครับประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ดินนะครับ เนี่ยเราก็สามารถ เอาไปใช้ต่อได้เลยครับตากให้แห้งนะครับเอาไปตากให้แห้งแล้วก็ ร่อนเอารากออกนิดนึงนะครับเนี่ยเพราะว่าจะมีรากติดมานิดเดียวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นรานะครับเวลาเอาไปปลูกต่อ
ผมจากการทำวิธีนี้นะครับก็จะได้ผลลัพธ์เนี่ยครับลำต้นนะครับ อวบสวยนะครับตั้งตรงนะครับแล้วก็สามารถเก็บได้ง่ายนะครับ <coughs> อวบสวยนะครับ นี่ลำต้นขาวอวบนะครับแล้วก็ สามารถ เก็บผลผลิตได้ง่ายนะครับ เหมาะกับ คนเมืองนะครับที่ไม่ค่อยมีพื้นที่จะปลูกผักนะครับ ผมว่าผักบุ้งนี่ก็ตอบโจทย์นะครับผมไม่ต้องมีพื้นที่เยอะแยะนะครับแค่ มีพื้นที่แค่วางอันนี้นิดเดียวเองนะครับวางถาดนิดเดียวเองก็สามารถทำได้นะครับ
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการเพาะผักบุ้งงอกด้วยวิธีนี้นะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับก็เหมาะกับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับสำหรับใครที่เก็บตัวอยู่บ้านนะครับหรือว่าไม่อยากออกไปไหนนะครับไม่อยากไปซื้อผักซื้ออะไรกินก็สามารถทำผักบุ้งงอกได้นะครับเพราะว่าทำได้ไม่ยากครับทำง่ายมากๆแล้วก็สามารถเก็บผลผลิตได้เร็วนะครับแค่7วันนะครับผมเหมาะกับสถานการณ์นะครับโควิดตอนนี้นะครับถ้าใครอยากปลูกผักไว้กินเองนะครับก็สามารถเอานี้ไปลองดูได้นะครับทำได้ง่ายๆที่บ้านนะครับไม่ว่าจะไม่มีเนื้อที่เยอะแยะนะครับก็สามารถทำได้ทำในถาดเล็กๆก็ได้นะครับในกระป๋องเอาไว้กินเป็นมื้อๆไปนะครับผมว่าก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะครับสำหรับสถานการณ์แบบนี้เนาะอันนี้ก็คือผักบุ้งงอก7วันของผมนะครับนี่ ต้นอวบใหญ่ดีนะครับผม ต้นขาวนะครับ สิ่งสำคัญนะครับของการเพาะผักบุ้งงอกนะครับก็คือการคลุมแสงนะครับผมถ้าท่านอยากให้นะครับต้นตรงอย่างนี้นะครับ ก็คือต้องคลุมแสงให้ดีนะครับถ้าสมมุติว่าแสงลอดเข้ามาฝั่งนี้ปุ๊บสมมุติคลุมทั้งหมดเนาะแล้วก็ลอดเข้ามาปุ๊บฝั่งนี้นะครับต้นก็จะเอ็นมาหาแสงนะครับจะยืดออกไปหาแสงแล้วก็ทำให้ต้นเป๋นะครับไม่สวยนะครับถ้าคลุมแสงดีนะครับผักบุ้งต้นเขาจะตรงสวยนะครับผมครับผมสำหรับการปลูกผักบุ้งงอกนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองทำดูครับผมว่าการปลูกผักมือใหม่นี้ลองตัวนี้แล้ว น่าจะติดใจนะครับทำกินก็ได้ทำขายก็โอเคนะครับเหมือนคลิปที่ผมได้ทำไปเนาะก็ไปย้อนดูคลิปผักบุ้งงอกผมสร้างรายได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ดูแลตัวเองนะครับทุกท่าน